สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแหวนก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในการเล่านิทานนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะ ว่านิทานที่คุณครูแหวนนำมาเล่าในวันนี้ จะมีเนื้อหาสนุกมากน้อยแค่ไหน แล้วชื่อนิทานนั้นมีชื่อเรื่องว่าอะไร อยากทราบหรือยังเอ่ย ถ้าอยากทราบแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องมาชมสื่อตัวละครกันก่อนค่ะ สื่อตัวละครตัวแรกเลย นั่นก็คือชาวนานั่นเองค่ะ สื่อตัวละครตัวที่สองนั่นก็คือเจ้างูตัวนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราทราบสื่อตัวละครเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนั่งลงค่ะ แล้วตั้งใจรับชมรับฟังนิทานกับคุณครูแหวนนะคะ แล้วจะได้ทายชื่อนิทานถูกนั่นเอง แล้วคุณครูแหวนจะเฉลยท้ายคลิปนั่นเองค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ยที่จะฟังนิทานกับคุณครูแหวน ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังกันด้วยนะคะเด็กๆ ไปฟังกันเลยค่ะ
ณทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีชาวนาผู้หนึ่ง เขามีจิตใจเมตตา เขานั้นชอบช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง เขาได้เดินทางมาที่ทุ่งนาของเขา ระหว่างที่เขากำลังเดินทางอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับสิ่งสิ่งหนึ่ง เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรกัน ใช่แล้ว นั่นก็คือเจ้างูน้อยนั่นเอง เจ้างูน้อยกำลังหนาวสั่นอยู่เลย ชาวนาผู้ใจดี ก็ได้แต่คิดในใจว่า เอ๊ะ ข้าจะทำยังไงดีนะ ที่จะช่วยเจ้างูตัวนี้ได้ เมื่อชาวนานั้นคิดได้ ชาวนาจึงนำมือของเขาทั้งสองข้าง อุ้มเจ้างูขึ้นมา เมื่อเขาอุ้มเจ้างูขึ้นมา แล้วก็กอดเจ้างูไว้แน่น เพื่อให้เจ้างูนั้นหายหนาว และเมื่อเจ้างูนั้นได้รับความอบอุ่นจากชาวนาและหายหนาวแล้ว เจ้างูก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมา แล้วกัดไปที่แขนของชาวนาทำให้ชาวนานั้นได้รับพิษจากเจ้างู ชาวนานั้นหมดสติล้มลงและเสียชีวิตในทันที เจ้างูนั้นก็หายไป นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าทำคุณกับคนชั่วมีแต่จะได้รับความเดือดร้อน คนพาลย่อมไม่รู้จักบุญคุณของผู้ที่ช่วยเหลือนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับนิทานที่คุณครูแหวนนำมาฝากในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เ
ะเด็กๆหลายคนก็น่าจะตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ว่านิทานที่คุณครูแหวนนำมาฝากในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่าอะไร มีชื่อเรื่องว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เขาก็มีชื่อเรื่องว่า ชาวนากับงูเห่านั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดีช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บเสื้อผ้าของตนเอง หรือเก็บของเล่นเมื่อเราเล่นแล้วนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ